Destiny Rising เปิดให้บริการทางการทั้งสองระบบแล้ว
No one knows the full story. There weren't many survivors.
Destiny Rising เวอร์ชันมือถือ ซึ่งเป็นเกมยิงแนวไซไฟ RPG ที่พัฒนาโดยอิงจากแฟรนไชส์ Destiny อันโด่งดัง โดยผู้เล่นจะได้สัมผัสประสบการณ์เกมยิงแบบมุมมองบุคคลที่ 1 FPS และบุคคลที่ 3 TPS ผ่านอุปกรณ์มือถืออย่างลื่นไหล พร้อมรองรับทั้งการ ควบคุมผ่านหน้า
I think there's a grenade launcher over there.
จอสัมผัสและคอนโทรลเลอร์ตัวเกมมีโหมด ให้เล่นหลากหลาย เช่น ภารกิจเนื้อ
Take them out with the grenade launcher.
เรื่อง โหมดรวมกันกับผู้เล่น 6 ผู้เล่น โหมด PvE และ PvP แบบเล่นซ้ำได้นอกจากนี้ยังมีจุดเด่น ที่ระบบอาวุธอันทรงพลัง และหลากหลายสไตล์การเล่นให้ผู้เล่นเลือกใช้งานตามความถนัดรวมถึงตัวละครในตำนานจาก Destiny และตัวละครใหม่
You are unstoppable, Wolf.
ที่มีทักษะพิเศษ และเรื่องราวเฉพาะตัวผู้เล่นสามารถเล่นร่วมกับเพื่อนออนไลน์ สร้างทีมปรับแต่งพื้นที่ส่วนตัวและร่วมต่อสู้ไปกับศัตรูสุดโหด
Those posters. This was a concert hall.
หรือต่อสู้กันเองเพื่อ
The Arrival of the Traveler.
ฝึก ฝีมือเป็นการยกประสบการณ์ Destiny มา สู่มือถือได้อย่างเต็มรูปแบบและ
Never heard of it.
ยิ่งใหญ่
Looks like it was a play depicting the beginning.